วันนี้ก็จะมาต่อ Hard Disk Floppy Disk แล้วก็ CD-ROM นะครับ อ่า เดี๋ยว ขั้นตอนแรกคือใส่กล่องเสริมไว้ก่อนอันนี้ เพราะว่ากล่องที่ให้มาเนี่ย มันมีไม่พอช่อง อันนี้ก็จะเป็น เราเกี่ยวกับ Floppy Disk A ขั้นตอนแรกคือใส่ให้มันตรงล็อกครับทำไงก็ได้ครับ มันต้องเป็นเซนส์อยู่แล้ว ใส่จะมีล็อกของมัน มันแล้วแต่เคสด้วยครับ บางเคสก็ไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่อาจจะรู้ได้ ว่าเคสของคุณเป็นอย่างไร ตอนแรกก็ใส่น็อตให้มันแน่นๆก่อนเลยครับ อ่านี่ โอเคครับ จากนั้น เราใส่ Floppy Disk A ก่อนเป็นอย่างแรก ให้ตรงล็อกของมัน ล็อกของมันให้เจอ อ่า ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะตรงกับด้านหน้าพอดี
ยังเดียว
จากนั้นเราก็ใส่น็อตให้มันเรียบร้อยครับ
เสร็จยัง นานจัง
ให้มันแน่น จะได้ล็อกได้สมบูรณ์
เสร็จแล้วเหรอ ไม่ ทำแค่โลโก้
แค่นี้ก็ต่อ Floppy Disk ได้แล้วครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดเลยครับ ขั้นที่สองก็คือใส่ ฮาร์ดดิสก์ลงไปครับ ยัดเข้าไปใต้ Floppy Disk นะครับ ง่ายดี ก็คือมันจะมีล็อกของมันอยู่สองล็อก ก็คุณอาจจะล็อกหลายๆล็อกก็ได้ มันจะได้ ไม่หลุดหรือขยับเขยื้อนไปไหนมา นี่ผมก็ล็อกแค่ล็อกเดียวไปก่อน เพราะว่าจำนวนน็อตเรามีจำกัด อ่า ต่อไปก็ใส่ CD-ROM ครับ คืออันเนี้ยจะใส่ง่ายสุดเลยครับ เพราะว่าหน้าเคสเนี่ย อ่ะ เราลองพลิกหน้าเคสให้มันหน้าตั้งลง หน้าเคสเนี่ยจะอยู่อย่างนี้ วิธีใส่ก็ง่ายเลยครับ ใส่เข้าไป ดันเข้าไปให้สุด มันจะล็อกกันเอง แล้วก็จะมีรูต่อน็อต แล้วก็ใช้น็อตเนี่ยไขลงไป พยายามอย่าให้มันเลื่อนครับ ใส่สองจุดครับ อ่าโอเคแล้วครับ เท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เกี่ยวกับการต่อ CD-ROM Hard Disk แล้วก็ Floppy Disk A ครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ